สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เกียรติติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ มื้อนี้พาปล่อยว่าวอยู่แล้วครับ ช่วงค่ำๆครับ สี่ห้าโมงแลงครับ พามาปล่อยว่าวว่าวที่เฮาสิไปปล่อยมื้อนี้เป็นว่าวอีกุดครับ อีกุดปีกร้อยหกสิบเซนครับ นี่ครับ นี่ครับอีกุดตัวนี้แหละครับที่เฮาสิไปปล่อยมื้อนี้ อีกุด PK นี่แหละครับ เป็นสีลมๆครับ แต่ว่าก็บ่ได้แฮงอิหยังนะครับก็บ่รู้ว่าสิโยนจักเทื่อจั่งสิติดลมครับ สิขึ้นหรือบ่ สังเกตเบิ่งปลายไผ่ครับก็มีลม มาเรื่อยๆอยู่ครับ ก็เลยถือโอกาสสิมาปล่อยเบิ่งจักคราวครับบ่เทื่อมันติดลม นะครับ ไปกันเลยครับ ไปพูดนะครับหมองเก่าเฮาแล้วครับ นี่ครับทางเสียก ไปกันเลยหมองเก่าครับ เดี๋ยวผม ไปย้ายเชือกแล้วก็ ผูกเข้าแล้วก็มัดซัดเลยครับ ไปเตรียมตัวตอนไปปล่อยกันเลย ครับผมกับผูกเข้าย้ายเชือกเสร็จเรียบร้อยครับ เอามาเตรียมตัวโยนเบิ่งครับว่าสิขึ้นบ่ อีกุดสายแข็งครับตัวนี้ ปีกค่อนข้างแข็งเลย ปีกแข็งก็ขึ้นยากแน่ครับ อ่ะ ลุ้นกันครับว่าสิขึ้นบ่ บ่ขึ้นครับ หาโยนอีกครับ ไป โอ้ หัวซักครับ เดี๋ยวผมปรับเข้าใหม่ก่อนครับ เดี๋ยวรอลมก่อนครับ รอจังหวะลม ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ ลมมันบ่ส่งครับลมมันบ่แห้ง เบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ เบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ครับ ส่งสิขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าลมเบาครับ แล้วสงสัยเสือกของเดี๋ยวผมไปเบิ่งเสือกก่อนครับ ไปกันเลยครับ ครับ พอปลดเสือกแล้ว ลมก็เบิดแล้วครับ ลมก็คอยลงคอยลง โยน สองเทื่อสามเทื่อบ่ขึ้นครับ เสือกของมันปลดก็ ปลดแล้วมันก็คงสิโยนขึ้นอีกก็คงสิบ่ขึ้นเนาะครับ เพราะว่าลมมันมันเบานะครับ เบาแห้งเลยล่ะลม บ่แม่นเบาธรรมดาครับ แต่ว่านี่ลองมาทดสอบปล่อยเบิ่งซื่อๆครับ เบิ่งครับ ลมเบาอีหลีครับ แต่ว่าผมอยากลองมาปล่อยเบิ่งซื่อๆ ปุ่นเสือกกับของปลายไม้ครับโยนอีกก็สิของคือเก่าครับ เพราะว่าลมมันมาบ่เป็นทิศครับ แบบซ้ายที่ขวาที่แบบมาบ่เป็นทางครับ ว่าวก็ปีนไปปีนมาอยู่ครับ นี่ เทิงสายแข็งพร้อมครับขึ้นยาก แต่ว่าคันลมเสมอเนี่ยบ่มีปัญหาครับ เพราะว่าว่าวดวงนี้นี่ ขึ้นดีอยู่ครับ ปล่อยหลายเทื่อมาก็ขึ้นดีอยู่ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ มาทดสอบปล่อยเบิ่งซื่อๆว่าสิเบิ่งงามๆจักคราว บ่ขึ้นจ้อย โอเคครับ คันผู้ใดมักก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ